มาดูแมวบ้านนี้กันแม่มะเหมียวแล้วก็เจ้าก้อนคำนะแม่มะเหมียวนี่เขาเป็นแมวของคนที่เขารักหมารักแมวมากเลยเขาเลี้ยงอย่างเขาอย่างดีอ่ะเขาเลี้ยงให้ข้าวให้น้ำไม่เคยอดไม่เคยอยากเลยนะแกเนี่ยก็ไม่ค่อยมีนะแต่ว่าแกก็หาให้ลูกแกกินแบบอย่างดีมากกินกุ้งโลละ200-300อย่างเงี้ย กินหิวอยากอะไรก็ซื้อให้กินมีอะไรก็ ไก่เกยก็มาฝากป้าซื้อเนี่ยกินไม่อดไม่อยากเขาเห็นป้าเห็นเนาะป้าก็ ลองดูซิลองฉีกไก่เห็นเขาเล่นเล่นกันอยู่ข้างล่างเนาะป้าก็เลยเอาไก่ไปฉีกให้เขากินไม่กินไม่สนใจเลยไม่เอาฉีกยัดใส่ปากยังจะไม่กินน่ะ ดูดิแมวคนเขาเลี้ยงแบบ ไม่อดไม่อยากอะเนี่ยแบบเนี้ยเขาไปเจอใคร อย่าบงอย่าเบื่อที่ไหนเขาก็ไม่กินนะพวกเนี้ยเขาไม่กินของใครง่ายๆนะดูป้าเก็บไก่กลับบ้านละเอาไปให้ลูกๆป้า ดูต่างกับแมวจรไอ้ป้ามากเลยเนี่ยหิวพากันหิว <laughs> หิวเห็นไม่ได้เลยโซซัสโซเซหิวข้าวเห็นป้ามาเนี่ยวิ่งกันแบบรอเนาะวันเดียวได้กินหนเดียวอะ ถ้าเขาไม่ใช่แมวจรถ้าเขามีเจ้าของแล้วก็เจอเจ้าของดีๆเขาก็เลี้ยงไม่ให้อดไม่ให้อยากนะเขาไม่จะไม่ไปกินของใครง่ายๆเลยนะถ้าแมวเขาไม่อดไม่อยากอ่ะ เขาจะไม่ไปกินของใครง่ายๆแล้วพวก อย่าบงอย่าเบื่อนี่อย่าหวังเขาจะไม่กินนะเขาจะเลือกกินเป็นแต่ถ้าอย่างแมวจรอย่างเงี้ย ถ้าเห็นอะไรเขาก็จะกินนะ น่าสงสารเพราะว่าเขาอดอยากเขาหิวข้าวเจออะไรเขาก็ต้องกินประทังชีวิตเขาก่อนนะเนาะเพราะว่าไม่รู้ใครเขาจะวางอะไรให้เขาหวังดีไม่หวังดีเขาก็ไม่รู้เพราะว่าเขาหิวข้าวอะเนาะ แมวจรเขาก็น่าสงสาร เพราะว่าวันหนึ่งเขาก็ได้กินข้าวหนเดียวอ่ะกินข้าวมื้อเดียวที่ป้ามาให้ตอนรอบกลางคืนรอบเดียวนี่นะแล้วก็ พอดึกๆก็ไม่รู้ว่ามีอะไรมากินของเขาไปหรือเปล่าหมาเหมออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้กินแค่นั้นเพราะว่าป้ามาตอนเย็น ดึกตอนค่ำทีไรอ่ะก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะพวกอาหารเม็ดพวกไก่อะไรพวกนี้ก็ไม่เหลือแล้วไม่รู้เขาได้กินแค่ตอนไหนก็ไม่รู้ว่าที่มันหมดไปนี่ไม่รู้พวกเขากินจนหมดหรือว่าโดนอย่างอื่นกินไป ก็ไม่รู้เนาะเขาอาจจะได้กินแค่ตอนนี้แค่ตเวลานี้ก็ได้เนี่ย นางสารหิว หิวมากเห็นป้ามาเอาข้าวมาให้เนี่ยป้าฉีกจนบางทีอ่ะป้าก็สั่นเลยนะฉีกไม่ทันใจแบบว่า เรายิ่งเจอไก่เหนียวเหนียวเนี่ยโอ้โหสงสารลูกก็สงสารลูกมันก็วิ่งวุ่นวายอะเนาะเขาหิวกันน่ะ ป้าก็รีบฉีกบางทีเจอไก่เหนียวฉีกจนมือป้านี่แบบ เป็นตะคริวเลยนะแบบชาไปหมดเลยมือป้าแบบป้าก็ต้องเร่งไงเพราะว่าอยากให้ลูกได้กินกันไวๆเขาจะได้หยุดนั่งกินไม่วิ่งไปวิ่งมาเนาะรถกลัวรถจะชน วิ่งกันไปวิ่งกันมาทะเลาะกันตีกันอยู่เนี่ยแบบแย่งกันกินก่อนกินหลังน่ะ ป้าก็รีบต้องเร่งมือโอ้ยสงสารน่าสงสารมากแมวจรอ่ะ มื้อหนึ่งเอ้ยวันหนึ่งก็ได้กินแค่มื้อเดียว จะมาให้บ่อยๆเราก็ไม่ไหว เหมือนกันเพราะมันต้องมีเวลามาเนาะมันต้องมีเวลาออกมาหาพวกเขางานเรา ก็ต้องทำงานประจำของเราด้วยแล้วก็ไหนจะต้องเลี้ยงลูก เราอยู่บ้านน่ะเลี้ยงแมวป้าที่อยู่ที่บ้านน่ะอีก26ตัวตอนนี้เหลือ26ตัวแล้วนะคะเพราะว่าเจ้าติ้งโน้ตเขาก็จากไปแล้วไม่อยู่แล้วกันนี้ก็เหลือ26ตัว เจ้าน้ำตาลกับเจ้าดำพี่น้องกันก็ยังคอมเมนต์กันอยู่นะยังกินด้วยกันก็ยังทะเลาะกันมองหน้ากันอยู่เลยนะ แต่ก่อนตอนเด็กๆก็กินกันได้พอโตขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยจะกินเส้นกันเท่าไหร่แล้ว นี่อันนี้คือเจ้าขนทองเจ้าขนทองก็มากินกับป้า เขาออกมากินกับป้าทุกวันนะเจ้าเกือบทุกวันนะเจ้าขนทองอ่ะเพราะว่าเขาไม่ค่อยอยากจะเข้าบ้านแต่ก็สบายใจเพราะว่าเขาทำหมันแล้วเนาะเขาไม่ท้องแล้ว กินเก่งตอนนี้กำลังกินเก่งเดี๋ยวก็จะอ้วนตุ๊บน่ารักแล้วเจ้าขนทองอันนี้ลูกขนทองอะเนี่ยคือป้าต้องให้เขากินที่พื้นเพราะว่าฉุกเฉินเขาวิ่งออกมาตามแม่เขาออกมาไงป้าก็เลยต้องรีบอุ้มเขามาตรงหน้าบ้านแล้วก็ปัดให้เขากินตรงนี้เลยเพราะว่าอยู่ตรงหน้าบ้านเขากินเสร็จเขาก็มุดเข้า ใต้ไอ้นี่เลยเนาะใต้ประตูบ้านเขาเนี่ยให้อยู่ใกล้ๆไม่ให้เขาวิ่งไปวิ่งมากลัวเขาโดนตัวอื่นแกล้ง เดี๋ยวตัวอื่นแกล้งไล่วิ่งกันไปกันมาเดี๋ยวก็รถชนรถเหยียบอีกโอ้ป้าเป็นห่วงป้าก็อุ้มมาให้เขากินใกล้ทางเข้าบ้านเขาที่สุดน่ะ แล้วก็ได้หลบรถด้วยเนาะป้าก็เลยต้องปัดตรงพื้นดินนี่ให้เขากินตรงนี้นะคะเพราะว่าเขาไม่ได้เอามากินประจำเจ้าตัวเล็กเนี่ยบางทีเขาก็ตามแม่เขาออกมายายเขาก็ฝากป้าซื้อไก่ประจำเลยนะ ยายเขาก็รู้ว่าเด็กๆชอบกินไก่กันนะแกก็ฝากซื้อ นี่ไอ้เจ้าดำแม่ลูกอ่อนก็แผลเขาก็หายดีแล้วเนาะ แต่ไม่รู้ว่าไหมมันหลุดไปหรือยังป้าก็ไม่ได้ไปดูใกล้ๆเพราะว่าใกล้เขาไม่ได้แล้วเขาวิ่งหนีเจ้าสมรักก็ขอกินก่อนละกันสมรักมากินก่อนแล้วก็เด็กๆก็ตามมากินทีหลังนะเจ้าส้ม ก็กินตรงนู้นแล้วพอแม่มาฉีกป้ามาฉีกฝั่งนี้ก็วิ่งตามมากับเจ้าน้ำตาลที่จริงเขาก็กินไปแล้ว ตอนฉีกให้เด็กกินเนี่ยเจ้าดำคอขาววิ่งมาตามมาร้องเสียงป้าก็ได้ยินเสียงร้องเรียกว่าเอ๊ะแมวที่ไหนเอาเดินมาดูเจ้า ดำคอขาวก็เดินมาตามถึงที่เลยนะพอป้ามาเดินมาทางเจ้าดำคอขาวอ่ะเจ้าเด็กๆก็พากันวิ่งตามมาวันนี้ตามมาเป็นขโยงเลยตามมาแล้วก็เจอเจ้าหัวโตไล่กลับไปแล้ว เจอเจ้าถิ่นไล่กลับไปอ่ะดีแล้วแหละป้าไม่อยากให้มาวุ่นวายกันเดี๋ยวทะเลาะกัน วิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวก็รถชนเนาะให้เจ้าถิ่นเขาไล่กลับไป เนี่ยป้าก็ฉีกให้เจ้าดำคอขาวกินก่อนเพราะว่า ไม่ได้หรอกเธอต้องให้เขากินก่อนเขาคงหิวมากเลยเขาวิ่งไปตามป้าวันเนี้ยร้องเรียกเสียงเขาไปแอบอยู่ใต้รถ แอบอยู่ใต้รถป้าก็ว่าแมวที่ไหนมาร้องว่าเสียงเขาเล็กๆนะเหมือนนึกว่าแมวเด็กที่แรกอะตกใจหมดเลยนึกว่าแมวเด็กที่ไหนมาร้องกลัวใครเอาแมวมาปล่อยมาก อย่ามาปล่อยเลยสงสารมาก็กลายเป็นแมวจรแล้วแถวเนี้ยเขาก็ไม่ได้มีใครเขาเลี้ยงแมวกันไงไม่เขาถึงเขาจะไม่ได้รังเกียจแต่เขาก็ไม่เลี้ยงไงไม่เลี้ยงแล้วก็เขาก็จะ ไม่มีที่อยู่กันนะน่าสงสารนะ กลายเป็นแมวจรเต็มไปหมด เจ้าดำดำคอขาวกินเก่งเก่งดำคอขาวนี่กินเยอะเขากินไก่ วันนี้ป้าฉีกไก่ให้เขาก้อนครึ่งไม่พอกินนะเนี่ย
ให้มันมาอย่างนี้
เจ้าวันนี้ก็หิวโมโหน้องทำไมฉันไม่ได้กินเนี่ยรีบๆเลยแม่มาแล้วป้าก็รีบมาฉีกให้เขาเจ้าดำหัวโตไปตีน้อง หิวข้าวเหมือนกัน ป้าก็ต้องมารีบมาฉีกตรงอันนี้ใต้ต้นมะพร้าวยังอยู่อีกฟากทางอีกฟากนึงให้อยู่ไกลๆกันหน่อยเพราะไม่ค่อยถูกกัน เจ้าดำคอขาวกับเจ้าหัวโตเนี่ยบางทีก็นอนด้วยกันได้ดีนะนอนอยู่ในบ้านเดียวกันนะแต่พอเวลาจะกินก็เห็นทะเลาะกันแกล้งกันเรื่อย ป้าก็มาเทอาหารเม็ด เดี๋ยวเจ้าสามสีก็เดี๋ยวก็ตามมาเนาะเดี๋ยวเขาก็เล่นๆอยู่แถวๆนี้แหละ เนี่ย สักพักเดี๋ยวเขาก็ตามมากินกับเจ้าหัวโตสามสี เดี๋ยวป้า ฉีกไก่เสร็จแล้วป้าจะเดินไปตามเรียกเขาให้เข้ามาบางทีเขาชอบไปเฝ้าเจ้านางน้อยอยู่เจ้าสามสีอ่ะ เขาเหมือนกับว่าเขาอยากเข้าไปอยู่ในบ้านด้วยกับนางน้อยอะเนาะ แมวพอเห็นบ้านไหนแบบพอเวลามีคนเลี้ยงมีอาหารกินอย่างเงี้ยเขาก็อยากเข้าไปอยู่ด้วยนะถ้าแมวจรนะสงสารป้าก็สงสารนะ แต่ก็เขาอยู่กันไม่ได้สามสีกับนางน้อยอ่ะก็ถ้าเขาเข้าไปเขาจะไปตีนางน้อยเนี่ยป้าก็ เรียกหาสามสีไม่เจอก็มาให้ข้าวนางน้อยก่อน นางน้อยเขาก็ ป้าก็ยังบังนั่นเขาอยู่เพราะว่าเขาร้องอยากกินอาหารเปียก ป้าก็ไม่อยากให้เขากินกลัวเขาจะติดนะเนาะป้าก็พยายามบังคับให้เขากินอาหารเม็ดแล้วก็ฉีกไก่ให้เขาแหละแต่แค่ฉีกนิดๆหน่อยๆฉีกไม่เยอะเพราะว่าเขาไม่ค่อยกินขนาดฉีกนิดเดียวเขาก็เหลือ มาวันไหนก็เหลือเขาไม่ค่อยอยากจะกินนะเขาจะกินอาหารเปียกแล้วก็ เขาก็ไปกินข้าวกินอะไรกับแม่เขาว่าแม่เขากินแล้วเขาก็ให้กินนะเนาะ แต่ป้าก็อยากจะฝึกให้เขากินให้เหมือนเหมือนกันจะได้สะดวกสบายจะได้ไม่ลำบากไม่ยาก จะไปซื้ออาหารเปียกให้เขาก็มันก็ ไม่ได้อะ ไม่ไหว อันนี้วันนี้เจ้าส้มป้ามาให้กินตรงรถที่จอดอยู่หน้าคอนโดที่เขาไปอยู่กับยามนะตรงข้ามเลยตรงข้ามคอนโดที่เขาอยู่อ่ะเพราะว่าป้าไม่พามาตรงนี้แล้วนะเพราะว่าห่วงเขาเวลาเขากินเสร็จแล้วเขาวิ่งกลับอ่ะมันต้องผ่านซอยที่ว่าหมามันนั่งเฝ้ากันอยู่อ่ะ พอกินเสร็จแล้วป้าก็ต้องอุ้มมาส่งเขาทุกวันทุกวันป้าก็เลยเพราะว่าตรงโน้นนะมันไม่มีใครแล้วแม่เจ้าดำก็ไม่รู้ไปคลอดลูกอยู่ไหนไม่เจอไม่มาเลย2 อาทิตย์แล้วเนี่ยยังไม่เจอแต่ว่าเห็นบ้านน้ำเขาบอกว่าวิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวนี้แหละป้าบางทีก็วิ่งไปตรงคอนโดวันนั้นที่เจ้าดำโดนรถโดนไม่ใช่โดนหมากัดอ่ะเขาตามแม่เขาเขาน่าจะวิ่งตามแม่เขาเพราะแม่เขาอ่ะ เขาไปน่าจะเขาวิ่งเข้าวิ่งออกตรงคอนโดที่ว่าเลยคอนโดที่เจ้าส้มอยู่อ่ะมันเป็นคอนโดเหมือนจะ เป็นคอนโดออกจากร้างๆนิดนึงมันมีคนเช่าแต่ว่าเช่าไม่ได้เต็มทุกห้องอ่ะเนาะเขาอาจจะไปแอบลูกอยู่แอบออกลูกอยู่ห้องไหนห้องนึงก็ไม่รู้ว่าเจ้าดำอ่ะเพราะว่าตอนนี้ไม่รู้เลยเขาไปคลอดลูกอยู่ไหนหาไม่เจอป้าเนี่ยยังไม่เคยเจอเขาเลยนะแต่ว่าบ้านน้ำเขาเล่าให้ฟังว่าอยู่ในคอนโดเนี่ยป้าแล้วก็ เจ้าดำอ่ะมันวิ่งตามแม่เขาเหงาไงเขาอยู่ตัวเดียวเขาเห็นแม่เขาเขาเลยตามแม่เขาไปอ่ะแล้วทีนี้พอหมาไล่เขาก็มันไกลบ้านเขาเกินไปอ่ะเนาะเขาก็เลยหนีไม่ทันหลบไม่พ้นน่ะเขาไม่ชินกับที่ไงแล้วเขาก็เลยโดนกัด เห็นยามเขาบอกว่าได้ยินเสียงมันร้องแต่ก็ไม่ได้ออกมาดูนะพอมาเจออีกทีตอนเช้าอ่ะก็เจอว่าเขาแข็งแล้วเขานอนแข็งแล้วยามเขาก็เลยเอาไปวางไว้แล้วก็ ไม่ได้ฝังแล้วเพราะว่าเขาไม่มีจอบทีนี้ ป้าก็เข้าใจมีคนอีกคนนึงอะไรเขาเล่าให้บอกว่าเอาเขาไปฝังแล้วป้าก็สบายใจแต่ที่ไหนได้พอป้ามาถามมันมีกลิ่นวันนั้นน่ะป้ามาให้อาหารแล้วมันมีกลิ่นป้าก็เลยเดินไปถามยามว่ายามเอาไปไว้ตรงไหนยามเขาบอกเขาไป วางไว้ตรงกลางป่าเพราะเขาไม่มีจอบแหละป้าก็เลยไปบอกลูกร้านน้ำอ่ะก็บอกว่าโอ้โห สงสารมันเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอามันไปฝังเขาจิตใจดีมากเลยนะเด็กชาย2คนลูกร้านน้ำป้าชื่นชมเขามากนะเห็นเขาเป็นวัยรุ่นนั่นนะแต่เขารักสัตว์อ่ะเขาบอกว่าเขาเอาแมวมาเลี้ยงเขาในบ้านในห้องเขาเขาก็มีนะแมวอ่ะเขาก็เลี้ยงเอาไว้แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็ดูแลมันอย่างดีนะเอาอาหารเม็ดเอาอะไรมาวางให้บ้านน้ำอ่ะย่าเขาก็จิตใจดีนะบ้านเนี้ยเขาจิตใจดีกันทั้งบ้านเขารักสัตว์ถึงเขาไม่ ได้เอามาเลี้ยงนะไอ้พวกแม่เจ้าดำซ่าเนี่ยเขามาเองแต่ว่าย่าเขาอะให้อาหารเขาสงสารไงเห็นต้นไหนมาแกก็เลี้ยงหลายรุ่นแล้วแหละแต่เขาก็บอกว่าพอเวลามันออกลูกออกอะไรมาเริ่มดื้อเริ่มอะไรก็โดนรถเหยียบมั่งหมากัดมั่งตายไม่รู้กี่คอกกี่คอกแล้วเนาะก็มาดู ป้ากับเจ้าดำหัวโตนะความผูกพันที่มีต่อกันนะป้าก็ดูแลเขามานานมากแล้วหัวโตเนี่ย เขาเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรป้าก็พาไปหาหมอมั่งแล้วก็ให้ยาเขากินทำแผลให้เขาเนี่ยป้าไม่ได้ปล่อยปละละเลยเขาเลยนะเขาก็ อยู่กับป้ามานานแล้วเขาก็เห็นป้าเนี่ยเขาก็เหมือนเป็นเจ้าของเขาแหละแต่ป้าก็ไม่สามารถเอาเข้าบ้านได้นะหัวโตอ่ะเพราะว่าในบ้านนะมันมีแมวเยอะแล้วก็ถ้าแมวตัวผู้เนี่ยที่เขาเคยเป็นอยู่ข้างนอกอะเขาเหมือนกับเขาเป็นจ่าฝูงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาไปอยู่เนี่ยเจอเจ้าเจียวเจ้าเจียวนี่ก็สุดแสบแล้วก็เจ้านิกกี้นี่โอ้ป้าในบ้านป้าระเบิดแน่แต่ป้าก็ เลี้ยงเขาอยู่ข้างนอกเพราะเขาเป็นแมวที่เคยเลี้ยงจากอยู่ข้างนอกมาตั้งแต่เล็กจนโตแล้วนะเขาชินอย่างนี้แล้วอะแต่ว่าป้าก็ ให้ความห่วงใยดูแลเขาแล้วก็ไม่ได้ปล่อยเขาป้ามาดูเขาประจำเลยนะตอนเช้าป้าก็แวะมาหามาดูว่าเขานอนตรงไหนอยู่ยังไงตอนเย็นตอนคืนป้าก็เอาข้าวเอาน้ำมาให้กินอย่างนี้เนาะป้าก็เล่นกับพวกเขาแบบนี้ทุกตัวเลยนะถ้าตัวไหนจับได้เนี่ยป้าก็เล่นกับเขาคุกคีกับพวกเขาแบบให้ความรักเขาเนาะแบบไม่อยากให้เขาคิดไม่อยากให้เขาแบบว่ากลัวคนมากเกินไปเนี่ย เขาก็จะมีความสุขเวลาเห็นป้ามาอย่างเงี้ยเขาก็ดีใจเดี๋ยวนี้เดินออกมาหาเพราะว่าช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้ทำแผล <laughs> เพราะว่าสาวๆแถวนี้เขาทำหมันกันหมดแล้วไงไม่เลยไม่มีหนุ่มๆมาจากที่อื่นถ้ามีหนุ่มๆมาจากที่อื่นเนี่ยเจ้าดำหัวโตก็ต้อง สู้กันอ่ะก็ต้องสู้เขาอะเนาะเพราะว่าตัวเองเป็นเจ้าถิ่นไง เดี๋ยวตัวอื่นเขาจะมาแบบมาข่มมาอะไรอย่างเงี้ยตัวเองก็ต้องแบบ สู้กับเขาดูแลที่ตัวแล ถิ่นตัวเองอะ กลัวเดี๋ยวเขาจะมาแย่งกันเนาะเนี่ยเดี๋ยวนี้ สบายแล้วเจ้าดำหัวโตแต่กลัวอย่างเดียวกลัวเขาน่าจะออกไปหาแมวที่อื่นหาสาวๆที่อื่นมากๆเลยเนี่ยอย่าไปเลยหัวโตเอ้ย ปลดระวางได้แล้วเธอจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวมาให้ป้าทำแผลอีกพอทำแผลนี่นะเขาก็เข็ดขยาดป้ามากเขาว่า ป้าก็ต้องบังคับทำมันเนาะถ้าไม่งั้นเขาก็จะ เดี๋ยวอักเสบเดี๋ยวเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยเป็นอะไรไปเยอะเดี๋ยวรักษาไม่ได้อะ เนี่ยป้าต้องทำป้าต้องดูแลเขาไง เป็นอะไรมาเจ็บไข้ได้ป่วยตรงไหนมาป้าก็ต้อง รักษาป้าก็ต้องพาหาหมอเงี้ย เนี่ยสบายแล้วเดี๋ยวนี้สาวๆก็ทำหมันกันหมดแล้วไม่มีสาวๆให้หัวโตห่วงอีกแล้วแต่กลัวหัวโตจะไปอย่าไปหาเรื่องกับใครข้างนอกเขานะหัวโตนะ หัวโตจะได้ไม่เจ็บตัวนะลูก หมาเอ้ยมันน่ารักหัวโตมันน่ารักนะเวลานะเขาขี้อ้อนขี้อ้อนมากกินข้าวเสร็จแล้วป้าก็จะมานั่งเล่นกับเขาอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งเลยนะถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกไม่อะไรไม่รีบมากอ่ะป้าก็จะเล่นกับเขานานเจ้าสามสีอย่างนี้ เล่นกับเขาทุกตัวเลย ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆบ้านป้ารัตและป้ารัตทาสแมวด้วยนะคะ